สวัสดีนะคะ หลังจากที่เราได้ไลฟ์สดนะคะ เราก็ไลฟ์สดกันวันนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าเข้ามาที่ร้านค่อนข้างที่จะเยอะ บรรยากาศในการไลฟ์สดเดี๋ยวพี่แอมให้ดู <laughs> สินค้า อันนี้เตรียมรอขึ้น shelf นะคะ แล้วก็เตรียมจัดส่งกับคุณลูกค้านะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่แอมให้ดูเบื้องหลังของการที่เราไลฟ์สดนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวเขาไลฟ์สดเขาทำยังไงกันบ้าง นี่นะคะ บรรยากาศในการไลฟ์สดณวันนี้เลยนะคะ วันนี้ลูกค้าเยอะนิดนึงนะคะแอดมินหลังบ้านก็เตรียมของให้กับแอดมินหมีนะคะ ในการที่เราจะไลฟ์สดวันนี้นะคะ ลูกค้าก็มาสอบถามเยอะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บรรยากาศในการไลฟ์สดในวันนี้นะคะ นี่ ทีมงานทำงานกันเต็มที่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่แอมให้ดูสินค้าที่เราเตรียมจัดส่งวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนร้านเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่แอมให้ดูบรรยากาศในการไลฟ์สดวันนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ